ในความเป็นจริง ณ ปัจจุบัน รัฐบาลไทยไม่ได้มีการเก็บภาษีแสงอาทิตย์สำหรับบ้านที่ติดตั้ง Solar Cell แต่ในทางตรงกันข้าม กลับมีมาตรการส่งเสริมและจูงใจให้ประชาชน ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ บนหลังคา Solar Rooftop โดยการให้สิทธินำค่าใช้จ่ายมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ บทความที่เขียนนี้จึงสะท้อนข้อมูลที่เป็นจริงเกี่ยวกับมาตรการของรัฐบาลไทยในเรื่อง Solar Cell รัฐบาลไทยหนุนพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาด้วยมาตรการลดหย่อนภาษี สวนกระแสข่าวลือเก็บภาษีแสงอาทิตย์ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความนิยมในการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ บนหลังคา Solar Rooftop ในบ้านเรือนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดภาระค่าไฟฟ้าในระยะยาว และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม อาจมีข่าวลือหรือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษีแสงอาทิตย์ทำให้ประชาชนเกิดความกังวล ความเป็นจริงคืออะไร ข้อมูลที่ชัดเจนจากภาครัฐ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปัจจุบัน ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลไทยไม่ได้มีการเรียกเก็บภาษีใด ๆ จากแสงอาทิตย์ หรือภาษีแดดสำหรับบ้านที่ติดตั้ง Solar Cell เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เองแต่อย่างใด นโยบายรัฐบาลจากการเก็บภาษีสู่การลดหย่อนภาษี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้พลังงานสะอาด และส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในภาคครัวเรือน คณะรัฐมนตรีครม.ได้มีมติเห็นชอบมาตรการทางภาษี เพื่อสนับสนุนการติดตั้ง Solar Rooftop สำหรับบ้านอยู่อาศัย ซึ่งเป็นมาตรการที่ส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจอย่างแท้จริง ดังนี้ สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับผู้ติดตั้ง Solar Rooftop ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ติดตั้งระบบ Solar Rooftop สำหรับบ้านอยู่อาศัย สามารถนำค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อและติดตั้งระบบดังกล่าว มาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่มีวงเงินสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เงื่อนไขหลักสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ เป็นผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่ 1 บ้านอยู่อาศัย มีหลักฐานใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ Tax Invoice ของการจัดซื้อและติดตั้ง ต้องเป็นระบบที่ได้รับอนุญาตเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าตามเงื่อนไขที่กำหนด มาตรการนี้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือก เพื่อช่วยให้ประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในระยะยาว และยังเป็นการผลักดันเป้าหมายด้านพลังงานสะอาดของประเทศอีกด้วย สรุป การติดตั้ง Solar Cell บนหลังคาบ้านในประเทศไทยในปัจจุบัน ไม่เพียงแต่ไม่ถูกเก็บภาษีแสงอาทิตย์เท่านั้น แต่ยังได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีในการลดหย่อนค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูงสุดถึง 200,000 บาท ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนและจูงใจให้ประชาชนหันมาเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตและใช้พลังงานที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง หมายเหตุ ข้อมูลมาตรการลดหย่อนภาษีอาจมีการเปลี่ยนแปลง และต้องรอประกาศเป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ ผู้ที่สนใจควรตรวจสอบรายละเอียดและเงื่อนไขล่าสุดจากกรมสรรพากรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ